Path of Exile 2 เกมใหม่มาแรงในตอนนี้ มาพร้อมกับความยากขั้นใหม่ที่ทำคนกรีดร้องกันไประนาว เกมที่ถ้าหากเพื่อนคุณเล่นแล้วคุณยังไม่ได้เล่นแล้วก็คุณต้องมาลองเดี๋ยวนี้ เพียงแค่คุณสามารถเล่นมันจบได้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น คุณก็จะสามารถไปเบ่งกล้ามตูดใส่เพื่อนของคุณและเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆได้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ผมยังไม่ได้สปอนเซอร์ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้เกิดจากประสบการณ์การเล่นจริงๆ
คนละเรื่องแล้วเว้ย
อะไรคือมุมกล้อง What the เดี๋ยว
Bit off more than you could chew.
ไม่มีอคติหรือความอวยแต่อย่างใดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ผมไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ Path of Exile 2 มาก่อน เพียงแค่เคยดูเพื่อนเล่นภาคแรกมาเท่านั้น ผมเป็นแค่ผู้เล่น casual ที่เล่นเกมนิดหน่อย ในวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การเล่นของผมตั้งแต่ต้นจนจบ รวมถึงแนวทางในการเล่นจนจบที่ผมอยากจะแบ่งปัน ใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเล่นอาชีพอะไรหรือบิวไหนก็ตาม เป็น Free to Play Low Spender หรือปลาวาฬคุณอาจจะเล่นเกมไม่เก่งก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณได้ร่วมเดินทางไปจนถึงตอนจบวิดีโอนี้ ผมสัญญาว่าคุณจะได้แนวทางการเล่นเกมนี้จบอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะเริ่มเกมนี้ได้นั้น เราจำเป็นต้องซื้อเกมนี้ก่อนสำหรับใครที่ไม่อยากควักเนื้อ เพียงแค่คุณรออีกครึ่งปี คุณก็จะได้เล่นโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักกระบาท แต่เราจะอดใจรอนานขนาดนั้นไปทำไม ในเมื่อเราสามารถเล่นมันได้เดี๋ยวนี้ เพียงแค่คุณใช้สินค้าของเรา แพ็คที่ 1 ประชากร 01 เพียงแค่ 30 เหรียญ คุณก็จะสามารถเข้าไปผจญภัยได้ทันที แต่ไม่มีของแถม แพ็คที่ 2 ผู้มองเห็นโอกาส เพียงแค่ 60 เหรียญ คุณจะได้ของสัมมนาคุณติดมือไปเบ่งใส่พวกประชากร 01 ในเกมได้ แพ็คที่ 3 ผู้ใฝ่ธรรม
ใจตัวเอง
เพียงแค่ 100 เหรียญ คุณจะได้อยู่เหนือกว่าไอ้พวกผู้มองเห็นโอกาสที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ แพ็คที่ 4 ผู้เปี่ยมไปด้วยศรัทธา เพียงแค่ 160 เหรียญเท่านั้น แพ็คที่ 5 ผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา เพียงแค่ 240 เหรียญ คุณจะได้เป็นผู้ที่ไปยืนอยู่ในจุดเกือบสูงสุดค้ำฟ้าเหนือพวกเบี้ยล่างทั้ง 4 แพ็ค คุณจะเป็นผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในวัฏจักร เป็นผู้มีชัยเหนือยุทธภพ ยิ่งใหญ่ดังไปไกลเจ็ดทวีป เป็นรองแค่เพียง แพ็คที่ 6 หัวออกแสง เพียงแค่ 480 เหรียญ คุณจะหัวออกแสงทันที มีสง่าราศีเดินไปไหน พวก5แพ็คต้องจับจ้องมอง แสงบนหัวคุณจะส่องสว่างเห็นไปถึงยันดาวอังคาร ดูแสงที่อยู่บนหัวผมสิซาร่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ยังไม่หมดแค่เพียงเท่านั้น คุณรู้หรือเปล่าว่าเรายังมีสิ่งที่คล้ายกันแต่ดีกว่ามานำเสนอ นั่นก็คือสมัครสมาชิกช่องนี้นั่นเอง ยิ่งคุณกดแพ็คสูงแค่ไหน คุณก็จะได้สิทธิพิเศษมากมาย โดยเฉพาะสมาชิกขั้นสูงสุด ที่ถึงแม้หัวคุณจะไม่ได้ออกแสงเหมือนเกม Path of Exile 2 แต่คุณสามารถหัวออกคำสั่งให้เจ้าของช่องมาเล่นเกมที่คุณต้องการได้จนจบ1เกม ถ้าสนใจเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นกดสมัครได้แล้วตอนนี้ เริ่มเกมมาผมได้รู้ความจริงว่านี่เป็นเกม MMORPG และใช่ผมไม่สามารถใช้ชื่อ Kyo สุดเท่ได้ ปัญหาโลกแตกของทุกคนในการเล่นเกมประเภทนี้ คือการตั้งชื่อให้ไม่ซ้ำกับชาวโลก โชคอย่างดี ผมใช้ชื่อ Kyo คามิเกะตามชื่อแท็กช่องผมได้ พวกคุณอาจเห็นผมเล่นเกมอื่นๆมา และคิดว่าผมต้องเล่นสายตีใกล้ เพื่อสัมผัสความมัน ความยากแบบถึงเลือดถึงเนื้อแบบสายกล้าม แต่คุณคิดผิดแล้ว ผมเลือก Sorceress เป็นอาชีพหลัก ไม่ว่าจะเป็นเกมใดก็ตาม การทำ damage จากที่ไกลๆได้ คือดีงาม ตัวเกมจะมีสอนหลักการเล่นพื้นฐานให้กับเรา แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่สำคัญยิ่งกว่าที่เราควรรู้ นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต เกมนี้มีรายละเอียดเยอะมากยิ่งกว่าที่ออกสอบในปริญญาเอก สาย skill ที่ใหญ่โตอลังการซับซ้อนยิ่งกว่าระบบสุริยะ skill ต่างๆที่มากมายใส่ผสมข้ามอาชีพได้ และยังมีวัตถุสำคัญมีค่าต่างๆ ที่คุณควรจะเก็บไว้แต่เกมไม่ได้บอกคุณ และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์การเล่น Path of Exile ภาคแรกมาก่อน คิดจะลุยไปโดยที่ก้าวข้ามปัจจัยเหล่านั้นทั้งหมดโดยไม่หวาดกลัวเพราะสายกล้าม นี่อาจเป็นเกมที่ยากที่สุดที่คุณเคยเล่นมาในชีวิตเลยก็เป็นได้ และผมก็เป็นหนึ่งในประชากร01ที่กล้าหาญแต่ช่างเขลาที่กำลังเลือกเดินเส้นทางนั้น บทที่ 1 เริ่มต้นมาเจอกับบอสตัวแรก ด้วยประสบการณ์การเล่น Genshin Impact ที่ขัดเกลาผมมาทำให้ผมผ่านมันไปได้อย่างไม่ยากเย็น ระหว่างการเล่นในบทนี้ ผมโชคดีได้เจอเสื้อเกราะที่จะเปลี่ยนเลือดครึ่งหนึ่งของผมให้เป็นโล่พลังงานทำให้ผมก็ลุยด่านทั้งหมดในบทแรกมาได้อย่างไม่ยากเย็น จนกระทั่งเราได้มาเจอกับ last boss ที่นี่
ปลาหมึกเหรอ อ้าวไม่ใช่ปลาหมึกเราต้องสู้ใส่
มาทอ
สังหารหมาป่าข้าง
ทอมาก
หมาป่าเยอะจังเลยเกม โอ้ยโอ้ยแหลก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  ไม่เป็นไรขอแค่อย่าปิงมากก็บอก เดี๋ยวนะแล้วเวลาเล่น hardcore แล้วเซิร์ฟแบบเป็นอาการแบบเมื่อกี้นี่ทำไงอ่ะ จะตอบว่าทำใจนะ
ทำใจอย่างเดียว
เฮ้ยมันเป็นหมาป่า โอ้ตายแล้วหมาป่าก็มัน อันนี้ก็มันด้วยเนี่ยโอ้ยังไม่หยุดส่วนกับผมกะเพราหมูกรอบไข่ดาวหมูกรอบ200 กรัมพอไป <laughs> ว่ามาจากไหนเนี่ย มันก็ไม่กี่มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตายเลยเนี่ยโคตรกะเพราหมูกรอบเลย
เข้าสู่บทที่ 2 หลังจากผ่านบทแรกมาด้วยความมั่นใจ แต่ดูเหมือนว่าของ drop จะไม่เป็นใจตาม ผมสัมผัสได้ว่าตัวละครของผมนั้นเริ่มสู้ยากขึ้น มีการตายกับบอสและมอนข้างทางเกิดขึ้นเรื่อยๆ เสื้อผ้าที่เพิ่มโล่ที่ได้มาจากบทที่แล้ว ก็ไม่อาจแบกผมต่อไปได้
ผมมันควรจะเข้าหัวมันแบบทีละหมื่นหรือแบบไม่เกิดตอนนี้เพิ่งเหลือแค่ 1,200 500เหลือแค่ 500อ่ะ
โอ้ ย เดี๋ยว อาการเดียวกับ Remnant 2เลยไหมเนี่ยแบบว่าเกมสร้างมาแบบ single player ดีกว่า
ประกอบกับปัญหาการ lag delay ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าใจหาย มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับได้มาถึงทางตันแล้ว พยายามลุยด่านไปแล้วก็ตายก่อนถึงจุด save เดินกลับมาใหม่เพื่อที่จะมาตายซ้ำอีกรอบศัตรูที่ตีแรงและวิ่งเร็ว มีหนำซ้ำยังอึดมากเกินกว่าที่ผมจะจัดการมันได้ทัน โดนล้อมลุมกินโต๊ะเป็นอาหารอร่อยของพวกอสุรกาย ผมฝ่าฟันมันไปอย่างยากลำบาก มีของ rare drop มากมายให้เก็บ บางอันมี option สวยงามมากจนน่ามอง ผมมีของ rare เหลือง orb สวยๆอยู่มากมายเต็มกระเป๋าและคลัง แต่คุณรู้ไหมว่าส่วนที่แย่คืออะไร ก็คือไอ้ของทั้งหมดนี่ มันไม่ใช่ของอาชีพผมโว้ย เลิก drop ของอาชีพอื่นมาให้ได้แล้ว ผมเป็นนักเวทนะโว้ย นี่กะจะให้สร้างตัวละครอีกคลาสมาเล่นแทนหรือไง มีคำกล่าวหนึ่งเคยพูดไว้ว่า เราไม่ได้เลือกอาชีพตอนสร้างตัวละคร แต่เป็นของ drop ต่างหากที่เลือก ในขณะที่ผมกำลังรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้อยู่นั้น มันก็ได้มีแสงสว่างนำทางผมเกิดขึ้น
โอ้เอ้ยไม่อร่อยเลย เออผมเข้าไปช่วยคุณ Kyo ทำไมวะเนี่ย
และแล้วเราก็ได้ผ่านบทที่ 2 ไปอย่างสวยงาม ก้าวเข้าสู่บทสุดท้ายไปด้วยกัน บทที่ 3 ความปราณีไม่เคยมีให้กับคนดวงกุด แน่นอนว่าศัตรูในบทนี้ยากและอันตรายกว่าบทที่แล้วอย่างชัดเจน ในขณะที่ตัวผมเองนั้นแทบไม่ได้เปลี่ยนของสวมใส่เลย
เฮ้ยแผนที่ไม่โหลด
ชีวิตของผมเริ่มอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จนกระทั่งผมก็ได้ยินคำแนะนำหนึ่งขึ้นมาว่า
ไปเปิดกัญชาดิ
มันเป็นเหมือนเสียงจากนรก ปีศาจแห่งความชั่วร้ายกำลังกระซิบล่อลวงผมอยู่ ผมรู้ว่าผมไม่ควรที่จะฟังมัน ผมรู้ว่ามันกำลังแนะนำสิ่งที่นำความชิบหายมาสู่ชีวิตของผม แต่ถึงจะรู้แบบนั้น ผมก็ไม่อาจหยุดตัวเองไว้ได้ การกดกาชามันช่างล่อตาล่อใจเสียเหลือเกิน ยังไงซะกาชาทุกโลมันก็มีโอกาสได้รางวัลสูงสุดอยู่แล้ว ผมจะต้องเป็นคนคนนั้นได้ คนที่จะได้ครอบครองสมบัติสูงสุด ผมกดสุ่มไม้เท้า หวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุด และผมก็ได้
ออฟมั่วจังวะ
ดูเหมือนว่าเวลาของผมยังไม่มาถึง ผมรู้สึกตัวเองกำลังถึงทางตัน ไม่รู้จะทำอะไรต่อไป นอกจากฟาร์มของพวกตัวประกอบฉากไปเรื่อยๆ หวังว่าจะ up level หรือมีของที่ตรงสาย drop ไปเพิ่มพลังตัวละคร หลังจากฟาร์มไปสักพักอย่างไร้จุดหมาย อยู่ดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่เสียงคราวนี้มันแตกต่างออกไป มันไม่ใช่เสียงปีศาจชั่วร้ายที่นำความชิบหายพาบรรลัย มันคือเสียงที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยเมตตาและความหวัง หรือว่านี่จะเป็นเวลาที่ผมรอคอยอยู่อย่างนั้นเหรอ
มันมีจริงจังปะมันมีจริง
ผมบอกแล้วแล้วโคตรตึงบวก4เลเวลเลยนะเว้ยโคตรโหดเลยอ่ะแบบโคตรเออผมเข้าไปช่วยคุณ Kyo ทำไมวะเนี่ย
ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เวทของผมแรงขึ้นเกือบ2เท่าจากการเปลี่ยนเป็นอาวุธใหม่นี้ ผมอยากให้พวกคุณได้เห็นว่าพลังของของสวมใส่นั้น มีผลสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะกำหนดความลำบากยากง่ายที่คุณจะเผชิญในเกมนี้
ไม่เห็นเลือดพอ อ่ะตายแล้วเหรอ
คุณบางคนอาจไม่มีโอกาสได้สัมผัสโอกาสนี้ตลอดการเล่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีเงินหรือถังแตก ดวงดีหรือระยำบัดซบ ตลอดการเล่นที่ผ่านมาของเราทุกคนนั้น ต่างก็มีของทอง drop ผ่านมามากมาย ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเลยเป็นของที่เราใช้ไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้มันไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะใช้ไม่ได้เหมือนเรา หากคุณมีเพื่อน ครอบครัว คนข้างบ้าน พ่อแม่พี่น้องที่รู้จัก คุณสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าส่งต่อมรดกให้กับพวกเขา ของบางอย่างที่มันเป็นขยะสำหรับตัวละครของคุณ มันอาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนที่สำคัญกับคุณมากก็เป็นได้ คุณไม่ได้เพียงแค่ส่งของให้กับเขาเท่านั้น แต่คุณยังได้สร้างชีวิตใหม่ สร้างอนาคตที่สดใสให้กับคนที่คุณห่วงใย ให้เขาได้เติบโต และเป็นตัวละครที่แข็งแกร่ง โดยมีคุณได้เฝ้ามองเขาอย่างหายห่วง เพียงแค่คุณฝากให้เราดูแลคนสำคัญของคุณได้ที่
มรดกหมายถึงให้ผมเอามรดกให้คุณ Kyo เหรออ๋อมารับมรดก เลิกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีครับ ก็หมดหนี้เดาๆว่าอยู่ประมาณ 35 36x
ตามที่ได้ว่าไปนั่นแหละ คิดในทางกลับกันนั่นก็หมายความว่าในบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คนรู้จักเราเล่นเกมนี้ มันจะต้องมีใครสักคนที่มีของตรงสายกับที่คุณเล่น อย่าได้เกรงใจหรือเขินอายเด็ดขาด ณโลกที่เราอยู่นี้ โอกาสไม่ได้มาหาคนช่างฝันหรือคนที่มีความพยายาม แต่มันจะเปิดทางให้กับคนที่มีความกล้าและหน้าด้าน ดุดันไม่เกรงใจใคร
หรือว่าอะไรล่ะครับเดี๋ยวของให้ขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้โห skin มาขนาดนี้โคตรเท่
กลับมาเดินทางต่อกันดีกว่า หลังจากได้อาวุธใหม่สุด OP มาเกม Path of Exile 2 ก็กลายเป็น Path of Easy 2 ไปโดยปริยาย และที่ยิ่ง more easy ไปกว่านั้น ผมได้รับความช่วยเหลือจากคนดูด้วย เขาเข้ามาช่วยอีกแรง พาเราลุยฝ่ากันไปยาวๆจนจบ Act 3 ตลอดทางที่ผ่านมา พวกคุณอาจจะจำชื่อบอสที่ผมใช้ในวิดีโอไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะผมเองที่เป็นคนเล่นและสู้กับพวกมันเอง ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อย ผมอยากขอนำเสนอคุณก่อนที่ผมจะลืมมันไปก่อน ขอแนะนำให้รู้จัก คะเคซู High Priest of the Sun นี่น่าจะเป็นบอสน้อยตัวมากในเกมนี้ ที่ท่าตีมันทำออกมาให้เห็นชัดเจน ถ้าคุณไม่ได้เล่นเวทสายไฟแล้วก็นะ บอสหลายตัวเกมนี้มีท่าโจมตีที่เอฟเฟกต์สังเกตค่อนข้างยาก ยิ่งถ้าคุณเล่นอาชีพที่สร้างแสงสีทั่วตัวเหมือนผมด้วย ขอให้โชคดีหลบท่าโจมตีที่คุณมองไม่เห็นละกัน แต่ไม่ใช่กับบอสตัวนี้ เชิญชม
ทำไมพอเล่นอาชีพตีไก่แล้วมันช่างแตกต่างกับเล่นมองซะเหลือเกินคุณเล่นมือเดียวได้แบบสบายๆ
ในที่สุดเราก็ได้มาถึง last boss ของบทที่ 3 ด้วยพลังแห่งความกล้าหาญไอเทมสุด OP และมิตรภาพทำให้ผมผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย ง่ายดายแค่ไหนนะหรือ มันถึงขนาดที่ว่าตอนเล่นอยู่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือ last boss และผมเล่นจบแล้ว ผมได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเพื่อนของผมผ่านบอสในโลกของเขาด้วย การแบ่งปันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้รับเพียงฝ่ายเดียว การเป็นผู้ให้เพื่อสร้างชีวิตให้กับผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่เราควรทำเช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทางมาจนถึงตอนจบนี้ สิ่งสำคัญสุดท้ายที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนเป็นดังบทเรียนสำคัญที่ผมได้ จากการเล่นเกมนี้จบก็คือพลังของหมาหมู่ ยังกอดเกมมันยังไม่ได้จบแค่นี้ เนื้อเรื่องยังมีต่อ ที่ผมเล่นมาทั้งหมดเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น ต่อจากนี้เราจะได้เล่นเหมือนเดิมอีกครั้งทั้ง 3 บทที่เราเคยเล่นมา เพียงแต่มันจะเพิ่มสเกลความยาก เอาเป็นว่ามันก็เหมือนคุณเล่นกลับขึ้นมาใหม่ตั้งแต่บท 1 จนถึงบท 3 อีกรอบ แต่ศัตรูจะสเกลความยากขึ้นมา ถ้าหากคุณมีของตามสเกลพลัง คุณก็จะสามารถผ่านมันทั้งหมดไปได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร
มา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 มันน่าจะปักมาอย่าเป็นอมตะพอนะขอร้องจะรำรุนอีกนานไหม
ระหว่างที่ผมกำลังเล่นในช่วงนั้น ได้มีกิจกรรมลดราคาของในร้านค้า ผมลืมบอกทุกคนไปว่าเกมนี้มี Micro Transaction แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนสบายใจได้ มันไม่ได้เป็นระบบขูดเลือดเพื่อซื้อของ OP หรือปลดล็อกพลังที่เปลี่ยนแปลงการเล่นให้ได้เปรียบชาวบ้านแต่อย่างใด ทั้งหมดที่มีขายในร้านนี้ มี skin ที่คุณจะได้ใส่เพื่อเบ่งกล้ามอวดความเท่ กับคลังเก็บของที่อำนวยความสะดวกสำหรับสายฟาร์ม และนี่คือมุมมองของผม และพวกคุณจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงประทับใจผู้พัฒนานี้มาก
Currency เหล่าเนี่ยไม่มีโปรโมชั่นพิเศษเลย สูตรที่เราเห็นกันประจำก็คือได้คูณ 2 แล้วกันในการเติมครั้งแรก แล้วมันก็จะ reset ด้วย ผมไม่ได้ว่าอะไรที่ POE เป็นแบบนี้ ผมเคารพเขามากมากที่เขา ยังทำแบบนี้อยู่ทั้งที่เป็นปี 2024 แล้ว คือมันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความ ไม่หิวเงินจนเกินไปแล้วกันจากผู้ผลิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วผู้เล่นควรจะยกย่องและให้คุณค่ากับเรื่องนี้มาก
และแล้วในที่สุดสุดท้ายจริงๆแหละ เราก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ 3 อีกครั้ง แต่ผมไม่ได้ไปคนเดียว
ไม่เอา Kyo เดี๋ยว Kyo ได้เจอ เออผมเข้าไปช่วย Kyo ทำไมวะเนี่ย
ผมได้เข้าสู่ช่วง End Game สิ้นสุดคอนเทนต์ทั้งหมดของ Path of Exile 2 ที่มีให้เราเล่นณ Early Access ตอนนี้ ผมอยากทิ้งท้ายไกด์ที่สำคัญที่สุดที่นำพาให้ผมผ่านเกมนี้ไป ไกด์ที่พวกคุณทุกคนต่างสามารถนำไปใช้ได้ คือพลังแห่งมิตรภาพที่พวกเราต่างมีมันอยู่ในตัวทุกคน บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนขอความช่วยเหลือ คุณอาจสามารถเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ ส่งต่อวัฒนธรรมนี้เพื่อสร้างสรรค์ community ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือเกมไหนๆให้ไปในทางที่ดี ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เท่ ไม่สมศักดิ์ศรี และไม่ยากเลยที่ผมผ่านและจบง่ายๆแบบนี้ คุณสามารถติดตามดูสิ่งต่างๆ ที่ผมเคยทำมา และยากจริงๆได้ ติดตามดูผลงานทั้งจากวิดีโอไลฟ์ในการทำ challenge ของผมได้ มีสิ่งมหัศจรรย์ความยากเกินกว่าที่คุณจินตนาการในช่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนจบนี้ พวกคุณทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งในตำนานความสำเร็จของเรา และทุกคนอย่าลืมหลังจากที่คุณได้ดูวิดีโอนี้จบแล้ว จงนำแนวทางนี้ไปใช้ผ่าน Path of Exile 2 ให้สำเร็จ และไปเบ่งกล้ามตูดใส่ชาวบ้านต่อกันไป
พี่ครับพี่ครับแล้วถ้าผมไม่มีเพื่อนเล่นล่ะครับพี่